สวัสดีนะครับ เนี่ยผมจะมารีวิวดาบบูมแมลง อ้นดาบไม้ นี่ดาบแมลง คือวันนี้ผมจะมารีวิว ดาบบูมแมลง นะครับดาบบูมแมลง ก็เนี่ยใส่ระยะไกล ต้องพยายามหลบคู่ต่อสู้นะครับ แบบนี้นะมันไม่สามารถ เออเก่งในระยะประชิดนะครับเพราะว่าถ้าไปบวกตรงๆคุณอาจจะตายได้นะครับ ส่วน การเล่นนะครับก็มันต้องขว้างดีๆนะครับแล้วก็คุมระยะนะสมมติว่า คู่ต่อสู้เนี่ยกำลังเข้ามาหาคุณนะครับ แล้วสมมติว่า เขาจะตีคุณใช่ไหมให้คุณอ่ะรีบ รีบ รีบป้องกันหรือว่าไม่ก็ ถ้าคุณจะไปตีเขาก่อนให้คุณรีบปารีบคุมระยะเลยนะเพราะว่า เออจุดอ่อนของบูมแมลง จะไม่เก่งในระยะใกล้ๆ จำไว้นะ ส่วน มันก็จะมี คือไปทาง ตรงนะตรง นี่คือเบี่ยงไป ไปซ้ายกันนะขวา ฟืบแล้วก็ตรงแล้วก็ตรงนะครับแล้วก็ ซ้ายแล้วก็ขวานี่ขวานะ ซ้าย ฟืบฟืบ นี่ฟืบฟืบ แต่ข้อดีมันก็มีอยู่นะคะคนก็คือ มันสามารถปาระยะไกลไงสมมติว่า เออศัตรูมันบล็อกเราได้ใช่ปะอ่ะสมมติว่าผมปาไปโดนดาบใช่ปะแล้วคุณก็ปากลับมาได้แบบปากลับมาใช่ปะแล้วก็เนี่ย อ่ะผมผมผมปาไปทางขวาเออซ้ายก่อนนะซ้ายใช่ไหมแล้วก็ขวาอะไรเงี้ยถ้าสมมติว่าเขาบล็อกคุณได้ใช่ไหมให้คุณรีบกลับมาเป็นขวาเนี่ยมันโดนได้นะสูตรนี้ผมใช้อยู่นะ ถ้าศัตรูแบบ ถ้าเราขว้างไม่ดีก็อ่ะศัตรูอาจจะรู้นะเพราะว่า ศัตรูบางคนอ่ะเขารู้จุดอ่อนของบูมอะไรนะผมก็โดนบ่อยละ โดนแบบตอนที่ผมเล่นเออเออเล่นยังไม่เข้ามือมันก็เป็นแบบนี้นะทุกคนมันก็จะแบบ เขาก็จะรีบเข้ามาใกล้เราใช่ไหมแล้วก็พยายามถอยแล้วก็รีบคุมจุดเอาไว้เพราะว่ามันจุดอ่อนคือระยะ ไกลๆใกล้ๆนะทุกคน ก็ นี่นะส่วนการป้องกันนะผมก็ คิดว่ามันก็ป้องกันดีอยู่นะนี่ นี่นี่ การป้องกันนี่ นี่ นี่ เนี่ยทุกคน ส่วนเต็มสิบเหรอผมยังไม่ได้ นะครับ ไปนะทุกคนเราเข้าไปในเกมหลักเลยนะ มาทุกคน นะครับว่าบูมแมลงมันจะดี โอ้ยหาคนวัดแป๊บปึ๊บคือตอนนี้เนี่ยผมไม่ดีผมไม่อยากวัดหรอกครับพี่พี่อย่าเพิ่งตีผมนะโอเค เขายังไม่ตีแล้วนะเราจะไม่ตีเขาเออเขาแปลกๆนะ เออเข้ามาผมแล้วเนี่ยผมแหลกกับตอนนี้ โอ้ย ก็ นี่นะครับก็คือระยะนะครับระยะก็ส่วนตัวนะตรงระยะไกลนี่ยิงโคตรได้เลยแต่แค่ มันปา แบบเราไม่ต้องไปเข้าศัตรูอะไรเงี้ย มันจะมีความเสี่ยงน้อยลง เออเวลา ศัตรูตีมาดาบเราก็จะ ปาเนี่ย เนี่ยเราเราไม่ต้องเข้าไป พี วี นะ นี่นี่ พี วี พี ผมนะครับ เออใครตีผม โอ้ย แม่มาผมลองลองมาตรงนี้มั่งนะไม่ไม่ยอม พี วี พี ผมนะไวมาดิทีวีแมนเหรอ ทีวีแมนเหรอมาดิอุ้ยอุ้ยมาดิ มาดิอุ้ยนี่ไงนี่ไงอุ้ย ปึ๊บมาดินี่ไงนี่ครับก็ประมาณนี้ นี่ครับคนนี้ จะอุ้ย เฮ้ยแต่ผมไม่อยากไปยุ่งอะแต่พวกคุณดูแล้วกันนะผมจะลองขอเขา พี วี พี ดู โอ้โห มาดิ เขาเปิดผมก่อนนะมาดิ อือหืออือหืออือหือแล้วแมลงของเขามันตีระยะไกลเหมือนกันนะ มาดิ เขาใช้ดาบ นี่เหรอ ท้าทายกดเลย มาดิ มันมีอะไร อือหือต้องคุมระยะทุกคนต้องคุมระยะไม่เป็นอุ้ยแต่ตัวอย่าตีเราตายนะ มาครับมาต่อกันดีกว่า ยิงมายิงเกียนมาเกียนเอ้ยอ้าวตกน้ำหนึ่งหนึ่งกันเลย โอ้ย เฮ้ยถ้าลงไปข้างล่างนี่นะ ไอทีวีแมนคนเดิมไงเพื่อนหนึ่งหนึ่งว่ะ โอ้สองหนึ่งอีกแล้ว ไม่เป็นไรเรามาถือว่าช่วยช่วยกันแล้วกันนะ ด่านนี้ครับไม่มีใครเป็นมิตรนะมาดินี่ไง มาดิ มาดินี่ไง ก็มาดิ โอ้นี่เอาเอา โอ้อุตส่าห์จะหนึ่งหนึ่งกับทีวีแมนแท้แต่ ดันไปหนึ่งหนึ่งอะซะ มาดินี่ไง นี่ไง ผมรู้สึกว่าพอเล่นเข้ามือมันก็เล่นดีขึ้นนะตอนแรกผมก็นึกว่าดาบมันไม่ดีแหละแต่พอเล่นเข้ามือไปมันก็เริ่มดีขึ้นกว่า เดิมนะ โอ้หลังหลังหลัง ตอนนี้ศัตรูมันเริ่มมีจุดอ่อนนะมันจะพยายามเข้านะดาบผมนะ นี่เหรอพี่พี่พี่เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เป็นไรค่ะดีเพื่อนเอาโอ้จริงด้วย โอ้นายไม่ยอมไม่เราเอ้ยจริงด้วยมันสามารถลงไปได้นี่หว่าผมไม่เคยเล่นด่านนี้นะ สวย อือหืออือหือ อือหือ อือหือ มันจัด นี่ไง อือหือนี่ไง เล่นนะเพื่อนมาดิ โอ้ยจะตายจะตายมาเอาไม่รอดไอ้ไง เฮ้ยแต่มันดาบดีจริงๆเออดาบดีว่ะ หนึ่งหนึ่งเปล่าหนึ่งเปล่าโอ้เอาเอา พี่พี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งนะหนึ่งนะ โอ้นายอ่ะทำไมทำแบบเนี้ยนี่ไง นายไม่ยอมหนึ่งกับเราอ่ะ มาทุกคนมาต่อมาต่ออ้าวอ้าวมีคนมีปัญหาผมเต็มเลย ใจเย็น อือหือมาดิเป็นมาดิมันนี่ไงนี่ไง โอ้คนนี้ตัวตึงมันเนี่ย เนี่ยโอ้โหมาเต็มเลย อือหือมันลงมาข้างล่างเนี่ย อือหือ อือหือ นี่ไง นี่ดาบดีว่ะไปทุกคนเฮ้ยเอาคนนี้ดีกว่านี่มาดีกว่า เราเราจะไม่ เราจะมาดูเขาสู้กันนะ มาเราท่องขอเขาหนึ่งหนึ่งดีกว่า สวย หนึ่งหนึ่งกันเพื่อนเดี๋ยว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  อ่า นี่ไง อุ้ยนี่ไง นี่ไงนี่ไง นี่ไง อืม อืม มาคนนี้คนมาหนึ่งหนึ่งกันดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเป็นมิตรเราเป็นมิตรแล้วนายอย่าเพิ่งไหว เอานายไม่ยอมหนึ่งนะ โอเคครับทุกคนหลังจากที่ผม test บูมเมอแรงแล้วก็รู้สึกว่าชอบนะ เป็น ระดับหนึ่งนะที่ไม่ควรพลาดนะเออเดี๋ยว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  ก็ สำหรับคลิปนี้นะผมก็ขอจบตรงนี้แต่เดี๋ยวผมแถมให้ตัวหนึ่งอ่ะ มาดิ ครับโอเคจบกันนะปิดคลิปกันบ๊ายบาย